สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับมีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปดูการเปิดกาชาของผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเราไปดูตัวอย่างของนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับบอกได้เลยนะครับว่าอย่างตึงเลยครับเพื่อนๆ นักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็คือนักเตะขุนพลทีมชาติบราซิลนำทีมมาโดยรีวาวเบอร์ 10 นะครับ ต่อด้วยราดุงก้าเบอร์ 8 นะครับตามมาติดๆด้วยคาซ่าเบอร์ 4 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ step ที่ 3 การันตี SSR 1 ตัว step ที่ 5 การันตี SSR ตัวใหม่หน้าตู้ 1 ตัวนะครับวันนี้ผมจะไปให้สุด 5 step และดูกันนะครับว่าผมจะได้รีวาวหรือเปล่านะครับไปดูการเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับ โอ้โห step แรก 3 พุนะครับ เกลือแน่ๆครับแบบนี้ข้ามเลยละกัน ลุยกันต่อที่ multi ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ มาลุยกันต่อที่ multi ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับน่าจะเกลือครับ โอ้โหเกลือจริงๆครับข้ามเลยละกัน มา step ที่ 3 multi ที่ 3 SSR 1 ตัวการันตีขอหน้าตู้รีวอลมาจะได้จบคลิป แบบนี้น่าจะมีแถมนะครับโอ้หน้าตู้มาครับแถม โอ้แต่แถมไม่ใช่หน้าตู้นะครับ เรียวอิชิซากินะครับ รีวัลรีวัลรีวัล โอ้ ราดุงก้านะครับ มาต่อกันที่ multi ที่ 4 กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ ผู้หนึ่งดอกเกลือแน่ๆ ข้ามเลยละกัน มาเพื่อนๆ step ที่ 5 multi ที่ 5 การันตีหน้าตู้ 1 ตัวขอคนนี้เลยแล้วกันนะครับรีวัล โอ้นาทูเรซ่ามานะครับแต่ไม่มีนาทูในตู้นะครับ คนแรกเลยไม่ต้องลุ้นไกลครับ Yes โอ้รีวัลมาครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด 5 step 220 ดิมบอลนะครับผมได้ราดุงก้ากับรีวอลมาถือว่า happy มากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน